สบายดีจ้าสบายดีเพื่อนๆมาได้มากินตำส้มนำสาวพลอย เจ็บหัวคิดจะกินตำส้ม เจ็บหัวสองมื้อแล้ว เป็นคือสิเป็นไข้ยุงนี่นะ <laughs> ไข้ยุงสิมายานะบ่ มาเลยมากินตำส้มนำสาวพลอย มื้อนี้บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อ ตำบักแตง <coughs> มันสิกินตำบักหุ่งเนี่ยมันเจ็บหัวตึง มาคนห้ามแตงอยู่ในตุก มีจบเจือ ฝนกระตก ก็เลยมากินอยู่ในเรือน รักษาสุขภาพแน่เด้อเพื่อนๆยามฝนนี่ยุงหลาย ยุงได้หลาย แซ่บ ลืมเอาแคบหมูมาดิ แข็งค่ะ แคบหมูก็แข็งแข็ง แค่ซาพลอยเป็นคุกไปเนาะ ช่วงว่า สาวพลอยก็ภาวนาอยู่ว่าอย่าสุเจ็บอย่าสุป่วยเด้อ มีภาระเบิ่งยายอยู่ เบิ่งคนป่วยอะไรก็สิป่วยนำกัน แซ่บ สมมันหวานเผ็ดนัวๆ ขนาดว่าสาวพลอยบ่มากินเหล้ากินเบียร์นะ รักษาสุขภาพ กินแต่ตำส้ม กับกาแฟ <laughs> ยังเจ็บหัวยังป่วยเลย สาวพลอยก็บ่แม่นคนดีหยังดอก ที่ว่าบ่กินเหล้ากินเบียร์นะ มันบ่แม่นแนวทาง <coughs> กินแล้วไข้ 2-3 มื้อเป็นอาทิตย์ยังบ่ส่วง เจ็บหัว กินเบียร์นะบ่ถืกกับแอลกอฮอล์ เมา 3 มื้อก็บ่ส่วง ก็บ่กิน มันบ่แอบกิน แต่กี้สาวพลอยก็จิบอยู่แบบ <coughs> หมู่ซูซี่แบบว่า กินนะ กินนะหยังนะ สาวพลอยก็กินอยู่แบบว่า น้ำจอกน้ำได้ แต่เดี๋ยวนี้บ่กินเลย เพราะว่ามานั่งทบทวนเบิ่งแล้วว่าบ่แม่นแนวทาง ป่วยมากอะทรมานตัวเอง สร้างสิส่วง เจ็บหัวน่ะ เมา 3 วัน เผลอๆ ก็ไข้อีก คือว่าบ่แม่นแนวทาง สาวพลอยเลยบ่กินค่ะ หมู่คู่ผู้ใดเขากินแล้วก็ม่วน แต่สาวพลอยนี่บ่ม่วน เจ็บหัว บ่เข้ากัน เดี๋ยวนี้หมู่ซูชิกินก็บ่กินเนาะ กะแบบงามๆ กินบ่ได้ ตาตุบตาโป เส้นขึ้นโลด เจ็บก้านคอ เอาข้าวปุ้นมาหน่อยโพด โอ้ย เผ็ด เดี๋ยวสิลาหมู่ลาเพื่อน ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเด้อ สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สาวพลอยสิเอาข้าวปุ้นมาใส่อีกก่อน บ๊ายบาย